皆さん元気ですか今日はนะครับ今日は第24日までですนะ Now we shall study until lesson 24 นะ 24 วันนี้เราก็จะมาเรียนรูปเตะคุดาไซนะ หลังจากที่เราเรียนรูปเตะอิมัสไปแล้วนะครับ รูปเตะฟอร์มก็ยังใช้กับรูป เตะคุดาไซต่อ เตะคุดาไซต่ออีกนะ ทุกคนมาดูนะครับ รูปเตะคุดาไซเนี่ยจะมีความหมายคือแบบ แนะนำให้ทำอะไรนะครับ แบบตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า please นั่นแหละ please นะฮะ เช่นอันนี้เขาบอก โคฮิโอคุดาไซ โคฮิโอคุดาไซ please give me a coffee <laughs> please give me a coffee ถ้าใช้คำว่าคุดาไซแล้วบวกกับคำนามนะทุกคนก็คือเราขอสิ่งนั้น ขอกาแฟหน่อย โคฮิโอคุดาไซนะครับ หรืออันนี้ก็บอกว่าปังนะฮะ ปังโงคุดาไซ ปังโงคุดาไซก็คือขอขนมปังหน่อยนะครับ ง่ายๆเลยภาษาญี่ปุ่นเวลาแบบเราจะไปร้าน ขนมอะไรเงี้ย ขอเค้ก สองชิ้นนะ เคคิโอนิโก เคคิโอนิโกคุดาไซนะ ทีนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรูปเตะคุดาไซนะ ผันกริยาเป็นรูปเตะก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยคุดาไซเนี่ย จะมีความหมายคือ ให้เขาทำอะไรให้กับเรานะ please give me something นะครับ ยกตัวอย่าง 日本語を話してください日本語จาก 話す เปลี่ยนเป็น 話して แล้วตามด้วยคุดาไซนะครับ เซนเซเขียนอย่างนี้ดูนะ คำว่า 話す แปลว่าพูดถูกต้องไหมครับ ผันเป็นรูปเตะเป็น ฮานาชิเตะ แล้วก็บวกกับคำว่า คุดะ ไซ รวมกันเป็น ฮานาชิเตะคุ ดะไซ นะ ฮานาชิเตะคุดะไซ ก็จะมีความหมายว่า กรุณาพูดนะครับ กรุณาพูด ถัดมา ちょっと待ってくださいちょっと待ってください คือแบบกรุณารอหน่อยนะฮะ กรุณารอหน่อยนะครับ หรือเซนเซบอกว่างั้นก็เชิญกินได้เลยนะฮะ เชิญกินก็คือ ทาเบโมโนะ นะ ทาเบเตคุดาไซ ทาเบโมโนะ ทาเบเตคุดาไซ ทาเบโมโนะ ทาเบเตคุดาไซ เชิญกินนะครับ ทาเบโมโนะ ทาเบเตคุดาไซ เชิญกินได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ถัดมา ทีนี้รูปเตะคุดาไซไปแล้วเนาะ มันจะมีรูปหนึ่งนะครับ เป็นการเหมือน ขออนุญาตหรือว่าให้อนุญาตนะครับ ก็คือตรงกับภาษาอังกฤษว่า you may แล้วก็บวก verb นะ คือคุณสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นรูปสุภาพนะ เขาบอกว่า describe a permitted activity ก็หมายความว่า activity นี้หรือ action นี้เนี่ยสามารถทำได้ เช่น ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า you may eat here คุณจะกินตรงนี้ก็ได้นะ ภาษาญี่ปุ่นก็คือผันกริยาเป็นรูปเตะ แล้วก็ตามด้วย もいいですนะ もいいです อันนี้เขาก็จะพูดว่าここで食べてもいいですここで食べてもいいですก็คือเชิญกินตรงนี้ได้เลย食べてもいいですนะครับ หรือ写真を撮ってもいいですよよลงท้ายด้วยโยหรือเนะก็ได้นะครับ写真を撮ってもいいですよ写真を撮ってもいいですよจะถ่ายรูปก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะขออนุญาตนะครับ เราจะขออนุญาตเนี่ย ให้เปลี่ยน てもいいですเป็นรูปคำถาม ก็เพียงแค่ใส่คำช่วยคะลงไป คะนะครับ อย่างเช่น may I sit here เนี่ย เวลาเราจะพูดแบบขอนั่งตรงนี้ได้ไหม may I sit here เป็นการขออนุญาต may I sit here นะครับญี่ปุ่นเองก็จะพูดว่าここに座ってもいいですかここに座ってもいいですかทุกคน ทันนะ ทันนะここに座ってもいいですかนะ ใครไม่เอาสมุดขึ้นมาจดนะครับ เดี๋ยวจะจำไม่ได้นะ แนะนำเอาสมุดขึ้นมาจดนะภาษาญี่ปุ่น เราก็จะใช้คำรูปว่า てもいいですかてもいいですかเนี่ยมานะครับ หรือว่า is it okay หรือ is it possible for me to อะไรก็ตามนะครับ เป็นการขออนุญาต เช่นタバコを吸ってもいいですかタバコを吸ってもいいですかก็คือขอสูบบุหรี่ได้ไหม May I smoke นะ May I smoke 本を読んでもいいですか本を読んでもいいですかลองพูดพร้อมกันนะครับทุกคน本を読んでもいいですか本を読んでもいいですかคือฉันขออ่านหนังสือนี้ได้ไหมอาจจะเข้าไปร้านหนังสือเนาะเข้าไปร้านหนังสือปุ๊บ แล้วก็ขอดูแบบすみませんこの本を読んでもいいですかขออ่านหนังสือแบบอันนี้ได้ไหม ฉันขอเปิดดูได้ไหมนะครับนะ โอเค หรืออาเซนเซยกตัวอย่างนะ สมมติว่าขอเข้าห้อง เข้าห้องก็คือเฮยะนี้นะฮะ ไฮเตโมอิเดสกะนะเฮยานิไฮเตโมอิเดสกะเฮยานิไฮเตโมเดสกะก็คือแบบ เฮ้ย ฉันขอเข้าห้องได้ไหมนะครับเราก็จะใช้รูปเตโม いいですか อย่างนี้นะครับ หรือ อีกตัวอย่างหนึ่งเซยกดีกว่า ขอกินเหล้าได้ไหมแล้วขอกินเหล้าได้ไหมโอซาเกะ โอ โนนเดโมอิเดสกะ นะโอซาเกโอโนนเดโมอิเดสกะโอซาเกะ โอโนนเดโมอิเดสกะคือแบบ ขอกิน แอลกอฮอล์ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมาดู Complete the following sentence นะ ฝึกใช้ตัวอย่างประโยคนะครับ ทุกคนลองทำไปเลยอย่ารอเซนเซเฉลย นะอย่ารอเซนเซเฉลยทุกคนลองทำตามลองทำไปเลยนะ ตอนแรกคำว่าโคฮิโอ มันจะเข้ากับสำนวนว่านั่นนี่นั่นนี่โอคุดาไซถูกต้องไหมคือขออะไรนะก็เป็นโอคุดาไซ โอคุดาไซนะครับขอกาแฟนะครับ กรุณาพูดช้าๆหน่อยยุดกุริแปลว่าช้าอยู่แล้วก็เป็นฮานาสึ ฮานาสึเปลี่ยนเป็นฮานาชิเตะ คุดาไซ เวลาเราฟังคนญี่ปุ่นไม่ทันเราพูดยุดกุริฮานาชิเตะคุดาไซ ยุดกุริทุกคนพูดพร้อมกันนะครับยุดกุริฮานาชิเตะคุดาไซยุดกุริฮานาชิเตะคุดาไซช่วยพูดช้าลงหน่อยได้ไหมนะฮะ ขอซีดีนะครับ Listen to CD please อ๋อ CD นะ listen ก็คือฟังนะ 聞いてください聞いてくださいกรุณาฟัง CD นะทุกคนเนี่ยอย่างอันเนี้ยเซนเซบอกทุกคนฟังดีๆนะโยกุคีเตกุดาไซทุกคนฟังดีๆนะโยกุคีเตกุดาไซ ถัดมา14นะ Read the text on the page 12นะให้อ่าน text ที่หน้า12คำว่าอ่านคือคำว่าโยมุถูกต้องไหมโยมุคือคำนี้เปลี่ยนหมู่เป็นอึ้นเดะนะฮะตามด้วยคุดะไซนะครับ12ページのテキストを読んでくださいテキストをแปลว่า text นะครับทุกคนแปลว่า text นะ text text ก็คือตำรานะตำราเรียนตำราวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่า text นะครับ text ถัดมาขอนี้หน่อยเนาะง่ายๆขอนี้หน่อยก็คือคำว่า โคเรโอคุดาไซนะครับโคเรโอคุดาไซขอนี้หน่อยคุ ดาไซ อ้าว มันไม่ติด คุดาไซนะฮะโคเรโอคุดาไซขอนี้หน่อยนะครับ Teach me Japanese นะ Teach me Japanese คือสอนภาษาญี่ปุ่นหน่อย สอนก็คือคำว่าโอเชรุนะโอเชรุตัดรุออกเติมเตะคุ ดะ くださいนะฮะก็กรุณาสอนภาษาญี่ปุ่นหน่อย日本語を教えてくださいพูดพร้อมกันนะครับ日本語を教えてくださいพูดพร้อมกันนะ日本語を教えてくださいนะครับถัดมา air may I turn on air conditioner turn on air นะก็คือคำว่าつけるแปลว่าเปิดแอร์แต่ทีนี้เขาใช้คำว่า may I may I คือเป็นการขออนุญาตใช่ไหมครับ เปลี่ยนรูปเตะ แล้วเปลี่ยนเป็นเตโมいいですเติมท้ายด้วยคะนะฮะนะเติมท้ายด้วยคะつけてもいいですかつけてエアコンをつけてもいいですかエアコンをつけてもいいですかคือขอเปิดอะไรแอร์ได้ไหมนะครับถัดมา英語でขอพูดภาษาอังกฤษได้ไหม คือแบบฉันขอพูดอังกฤษแทนนะ ฉันพูดญี่ปุ่นไม่คล่องเลย ก็เป็นโอ英語でนะฮะ話してもいいですかนะฮะ ขอเป็นพูดอังกฤษแทนได้ไหม話してもいいですか You may eat here You may eat here eat คือคำว่าทาเบรุถูกต้องไหม แต่ถ้าเป็น may ก็เป็นเตโมいいですよyou may eat here คือคุณจะทานตรงนี้ก็ได้นะここで食べてもいいですよนะครับ ถัดมาเกมนะเกม you may play the video game เกมคำว่าเล่นเกมก็คือใช้คำว่าสุรุนะครับสุรุก็เป็นจากสุรุเปลี่ยนเป็นชิเตโมいいですよนะฮะเกมしてもいいですよนะ you may play the video game してもいいですよอย่างนี้นะครับ โอเค ใครได้10เต็ม10พิมพ์ลงมานะเซนเซว่าทุกคนน่าจะเริ่มเก่งทั้งภาษาญี่ปุ่นและอังกฤษแบบมากขึ้นมากขึ้นแล้วแหละเนาะคนที่แปลภาษาอังกฤษญี่ปุ่นได้นะ พูดได้2ภาษานะ บอกเลยว่าเงินเดือนเป็นแสน แล้วก็ถ้าเป็นรายได้ต่อวันเซนเซเคยได้นะ ต่อวันเนี่ยตกวันละ 8,000 แปลแบบ general affair ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแปลเฉพาะทางเนี่ยอังกฤษญี่ปุ่นก็อาจจะไปถึง 15,000 ต่อวัน 15,000 หรือ 20,000 ต่อวันนะ ก็แล้วแต่ว่าเรื่องนั้นมันยากเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าพื้นฐานอังกฤษญี่ปุ่นเลยเนี่ยเขาเรียกว่าล่ามรายวัน ฟังรายวันส่วนใหญ่อาชีพอื่นไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ แต่ล่ามเนี่ยเวลาเป็นรายวันเนี่ยแบบ <laughs> ดีมากนะทุกคน ตกวันละ 8,000 หรือวันละหมื่น วันละหมื่นนะ อันนี้บอกเลย ทำงาน 10 วันได้แสนแล้ว ทำงาน 10 วันได้แสนแล้ว แต่ต้องเก่งทุกคน ก็ฝึกตั้งแต่วันนี้ครับ เพราะว่าอันนี้เซนเซทำให้เพื่อให้เป็นพื้นฐานทุกคนเนาะเราจะได้สลับหัวระหว่างอังกฤษญี่ปุ่นได้นะครับ อังกฤษญี่ปุ่นได้อ่ะ wait a moment please 待ってくださいเนาะ ちょっとนะちょっとสักครู่นะฮะちょっと待ってくださいกรุณารอสักครู่ทุกคนก็คำนี้ใช้บ่อยนะครับちょっと待ってくださいちょっと待ってพูดสั้นๆちょっと待ってくださいกรุณารอหน่อยครับ Tell me in Japanese Tell me คือบอกฉันหน่อยนะ ด้วยภาษาญี่ปุ่นก็เป็น日本語でด้วยภาษาญี่ปุ่นโอชิรุเปลี่ยนเป็นโอชิเตคุดะไซนะโอชิเตคุดะไซกรุณาบอกฉันนะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น Lend me a eraser eraser อ๋อ eraser ก็คือยางลบนะทุกคน เคชิโกมุโอช่วยให้ยืมหน่อยก็เป็นคาชิเตคุดาไซนะ คนอื่นให้เรายืมนะแบบช่วยกรุณาให้ฉันยืมหน่อยคาชิเตคุดาไซเคชิโกโมคาชิเตคุดาไซนะ Come tomorrow 8 a.m. please 8โมงเช้าพรุ่งนี้ให้มานะ ก็เป็นอาชิตะนะโนอาสะฮาชิจินี่คำก็คือคุรุแต่มันเป็นการผันแบบพิเศษถูกต้องไหมก็เป็นคิเตคุดาไซนะฮะอาชิตะโนฮาจิคิเตกุดาไซถัดมา May I enter the classroom ฉันขอเข้าไปห้องเรียนหน่อยได้ไหมคำว่าห้องเรียนก็คือเคียวชิสึนี่เข้าห้องก็คือกริยาคำว่าไฮรุนะทุกคนไฮรุเป็นไฮเตโมอีเดสกานะฮะถามนะครับเคียวชิสึนิไฮเตโมอีเดสกาเคียวชิสึนิไฮเตโมเดสกาคือขอเข้าห้องไปหน่อยนะครับขอเข้าห้องไปหน่อย Is it permitted to smoke here อันนี้เป็นสำนวนของอังกฤษเนาะว่าแบบ is it permitted to อะไรก็ตามนะครับ เป็นการขออนุญาต เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็เป็นทาบาโกโอนะซุเตโมอิเดสกะขออนุญาตสูบบุหรี่ได้ไหมทาบาโกโอซุเตโมอิเดสกะขออนุญาตสูบบุหรี่ได้ไหมถัดมา May we take the picture here ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคำนี้ใช้บ่อยนะครับคำว่าถ่ายรูปภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่าชาชินชาชิโนโทรุนะฮะชาชิโนโทรุเปลี่ยนเป็นโตเตโมอิเดสกะนะฮะชาชิโมโตเตโมอิเดสกะก็คือขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมโอเค จบบทที่ 24 แล้วนะครับทุกคนเนาะยอดเยี่ยมเลย เราก็จะเหลืออีกประมาณสัก 16 บทนะครับ ก็จะครบอยู่ที่ 10 บทก็จะครบซีรีส์นี้แล้วนะครับ แล้วก็จบซีรีส์นี้ปุ๊บเนี่ยเซนเซจะทำอันนี้ให้ทุกคนเนาะสำหรับ นักเรียนที่เป็นจิตชูเซ นะครับนักเรียนที่เป็นจิตชูเซที่แบบจะไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับโคเรเดโอริมัสนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะฮะ วิดีโอมันๆ แล้วก็ดีๆนะครับ